สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เป็นแผนเทรด อี ยู แล้วก็ทองคำเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวขอเริ่มจากทองคำก่อนนะครับ ทองคำภาพรวมณปัจจุบันเป็นอย่างไรครับผม Time Frame Day เนี่ยยก High ยก Low ขึ้นได้อย่างชัดเจนครับผม Time Frame Day ยก High ยก Low ขึ้นได้อย่างชัดเจน แล้วก็เมื่อวานครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นของเมื่อวานคือ เมื่อวานเนี่ยมันสามารถไปปิดเหนือโซนแดงตรงนี้ได้นะครับ ดังนั้นครับผมมันเฉลยมาแล้วว่า Time Frame Day ณปัจจุบันเนี่ยเด้งขึ้นแบบนี้ ย่อกลับลงมาเราจะหาจังหวะในการ buy สี่ ชั่วโมงแน่นอนว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ยเบรกขึ้นนะผมเบรกขึ้นแล้วก็มี false break นิดหน่อยแล้วก็ย่อกลับมา test ตรงนี้นะครับก็ตามตามแผนที่วางแผนไว้เมื่อวานนะครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะยังมองไม่ชัดทีเนี้ยเราจะดูใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงครับผมเนี่ยไอ้ที่จริงเนี่ยมันเบรกขึ้นไปแล้วนะครับ ทีเนี้ย Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นก็ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็เด้งมาเข้าแผนเรานะครับที่วาดไว้เมื่อวานนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมอ่ะผมจะ ที พี สามถึงห้าร้อย จุดแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า ที พี ห้าร้อย จุดตามแผน มัน ที พี ไปแล้วนะพี่ๆนะครับถ้า ที พี ห้าร้อย จุดตามแผนเนี่ยมัน ที พี ไปแล้วนะครับ มัน ที พี ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าดูภาพรวมหน้าปัจจุบันครับผม ภาพรวมหน้าปัจจุบันตรงนี้ครับผม ถ้าดู หนึ่ง ชั่วโมงเพียวๆแบบนี้ครับผม ถ้าเกิดว่ามันย่อลงเราจะยังคงเล่นหน้า buy เหมือนกันนะครับ แผน buy แผนแรกเราเนี่ยมันกินแผน buy แผนแรกเราไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าหลุดตัวนี้ก็ตัดขาดทุนไปแล้วก็ลงมารอซื้อด้านล่าง ถ้าเกิดว่ามันย่อกลับมาเนี่ย ผมก็จะหาจังหวะในการ buy อยู่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยทองคำภาพรวมณปัจจุบันตอนนี้เวลานี้ครับผมหากม้วนคืนแบบเนี้ยเรา buy ก็ได้แล้วก็ stop loss ด้านล่าง หรือว่าถ้าเกิดว่ามันหลุดเนี่ยเราก็มารอด้านล่างอีกดังนั้นเนี่ยทองคำก็คือเล่นหน้า buy กับ buy กับ buy กับ buy เท่านั้นนะครับผมในส่วนของ Euro USD นะครับ ในส่วนของ Euro USD นะครับก็อย่างที่แจ้งไปว่านะครับเมื่อวานเนี่ยก็ก็ยังคงเล่นหน้า sell เหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานเนี่ยก็ยังคงเล่นหน้า sell เหมือนเดิมก็คือ ที พี ไปใช่ไหมแล้วก็เมื่อคืนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับผมได้ไม้ sell มาตรงนี้พอดีครับผมเนี่ย sell แท่งนี้นะแล้วก็สุดท้ายมันก็ลงมาให้นะครับ เมื่อเช้าก็ ที พี ไปเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะครับผมอ่า time frame day เป็นยังไงบ้างครับผม time frame day เนี่ยถ้าเกิดว่าดูจากแท่งเทียนตัวนี้ครับผมมันจะเป็น high ต่ำ low ต่ำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ให้ระวังแนวรับแถวๆนี้นะครับซึ่งมันก็ลงใกล้แนวรับแล้วแหละนะครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนของ time frame day นะครับก็คือเป็น high ต่ำ low ต่ำแน่นอนว่า สี่ ชั่วโมงเป็น high ต่ำ low ต่ำอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นขาลงอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็จังหวะ test เนี่ยถ้าเกิดว่าจะสวนเนี่ยมาสวนแถวๆนี้เอานะครับแต่ว่าภาพใหญ่มันสั่งให้ sell เราก็ต้องเล่นหน้า sell หนึ่ง ชั่วโมงก็ยังคงสั่งให้ sell เหมือนเดิมนะครับผมก็คือเป็น high ต่ำ low ต่ำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะสวนเนี่ยจังหวะแถวๆนี้สวนได้นะถ้าจะสวนจริงๆนะครับจังหวะแถวๆนี้สวนได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมอ่ะผมจะเล่นตามเทรนนะครับก็คือนะครับ เมื่อมันเป็น high ต่ำ low ต่ำแบบนี้ผม แน่นอนว่าอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ แน่ๆดังนั้นครับผมหากมันเด้งขึ้นแบบนี้ครับผมนะครับ หากมันเด้งขึ้นและมีสัญญาณกลับตัวนะครับ เราก็จะหาจังหวะในการ sell อยู่ดีนะครับ ก็อย่างต่ำก็น่าจะสักโซนบริเวณแถวๆนี้พี่ๆเนี่ย โซนบริเวณแถวๆนี้นะครับ ที่มันจะเด้งขึ้นไปนะครับ พอเด้งขึ้นไปเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เข้าซื้อก็ได้นะครับ แล้วก็ ตัดขาดทุนเหนือเหนือด้านบนแล้วก็เอากลับมา ที พี ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวผมเนี่ย ที พี สักร้อยถึงสองร้อยจุดก็พอพี่ๆนะครับเผื่อไว้นะครับผมร้อยจุดก็ได้นะครับ ก็คือเด้งขึ้นนะครับ เราก็จะทำการ sell กลับลงมาอีกนั่นเองนะครับ ก็แผนทองคำและ อี ยู สำหรับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ